ก็ไหว้ครูไปแล้วนะครับ ฝ่ายแดงคือ นักมวยไทยนะครับรามอนเดกเกอร์อยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ67 กิโลกรัมเท่ากันแล้วก็วันนี้นะครับคุณสมมาตรครับ
ครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนี่กิติมศักดิ์นะครับ
มาจากนิวซีแลนด์นะครับ มิสเตอร์ซีฟูรายนี้เป็นทั้งในสนามแล้วเป็นกรรมการคือรับหน้าที่เป็นหมดฮะอยู่นิวซีแลนด์
แล้ววันนี้ชกเพื่อมิตรภาพนะครับเพราะว่านักมวยไทยเราฝ่ายนักมวยไทยอยู่ฝ่ายแดงนะครับคือจอมโหดนี่เป็นแชมป์2เวทีนะครับคุณสมมาตร
ครับ ครับเป็นแชมป์จูเนียร์เวลเตอร์เวทของราชดำเนินและก็ลุมพินีพร้อมกันเลย เป็นการคัดเอาสุดยอด ของเมืองไทยในรุ่นใหญ่นะครับมาพบกับเดกเกอร์ไอ้กังหันนรก
แล้วก็ขอเรียนให้แฟนได้ทราบสักนิดนะครับว่ามวยคู่นี้ต้องทำใจนะครับเพราะว่าไอ้กังหันนรกจากฮอลแลนด์เนี่ยรามอนเดกเกอร์นี่ซ้ายนับขวาน็อกนะครับมีฉายาว่าไอ้หนวดหินเรียกว่าประเภททะเลาะไม่เลิกนะครับรามอนเดกเกอร์ส่วนจอมโหดนี่ เป็นแชมเปี้ยนทั้งสองเวทีนะครับอยู่ทางฝ่ายแดงวันนี้แฟนๆหมัดมวยภายในลานพระรูปนะครับแน่นขนาดไปทุกมุมเลยนะครับคุณสมมาตรครับ
ครับอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับคือเรารวมใจกันเป็นแสนแสนดวงเข้ามารวมใจที่ลานพระบรมรูปทรงม้าแห่งนี้1 ปีอาจจะมี1 ครั้ง ในโอกาสหน้านะครับ
แล้ววันนี้การประกบคู่มวยนะครับของโปรโมเตอร์ยอดนิยมนะครับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณนะครับวันนี้คุณชาญชัยมาร่วมด้วยนะครับเชิญนะครับ
ครับเราเริ่มกันที่ยกที่หนึ่งเลยครับฝ่ายน้ำเงินนี่ดามอนเดกเกอร์นี่แฟนมวยชาวไทยนี่คงรู้จักกันดีเพราะเคยมาที่เมืองไทยนี่หลายไฟหลายครั้งแม้กระทั่งอย่างนำพลเชอรี่นี่เจอมาชนมาหมดแล้วนะแฟนมวยชาวไทยรู้จักดีเป็นนักชกที่มาอาวุธมวยนี่ครบสูตรทุกรูปแบบครับแล้วเป็นนักชกต่างชาติคนเดียวที่เวลานี้ดังที่สุด
ตอนนี้มาชมนะครับว่าทั้งซ้ายทั้งขวาของรามอนเดกเกอร์ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ประเภทซ้ายนับขวาน็อกแล้วก็เคยมาเตะก้านคอนักมวยไทยถึงถิ่นแล้วนะครับ
ครับรามอนเดกเกอร์นั้นปัจจุบันอายุ 25 ปีนะครับ เป็นแชมป์ของยุโรปในแบบมวยไทย ชกมาทั้งหมด 120 ครั้งครับ ชนะถึง 95 ครั้งชนะน็อก 50 ครั้ง นี่เป็นประวัติของดามอนเดกเกอร์เกิดที่เมืองเปตตานะครับประเทศฮอลแลนด์ครับ
แฟนๆต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่ารามอนเดกเกอร์นี่เป็นยอดมวยของฮอลแลนด์นะครับไอ้กังหันนรกจากฮอลแลนด์นะครับคุณชาญชัยครับ
ครับเรียกว่าอย่ากระพริบตาครับเป็นมวยใหญ่ๆอาวุธนี่มีสิทธิ์หลับคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาครับ
แข้งขวานั้นหวดก้านคอเลยนะครับเดกเกอร์ ไม่ใช่เตะต่ำๆนะครับ อย่านึกว่าแกเตะไม่เป็นนะครับพับใน จอมโหดเราโต้ด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน
ดำขำก็ของเราครับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ ถ้าขาวแล้วหล่อแบบดั้งคือหล่อแบบดั้งโด่งๆนี่ก็ต้องรามอนเดกเกอร์แหละครับ
ครับจะมองเห็นนะครับคุณชันชัยว่าจอมโหดเราจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับทางด้านความหนา
อ๋อแต่ว่ารามอนเดกเกอร์นี่ประเภทเตะซ้ายมาทีนึงจอมโหดเดินบี้เข้าไปอีก กรรมการคือมิสเตอร์ซิฟูนะครับในสนามมวยจากนิวซีแลนด์นะครับ จอมโหดเป็นฝ่ายเดินบี้เข้าไปอีก รามอนคอยจังหวะอยู่หมัดยังไม่ปล่อยนะครับคุณชาญชัยครับ
ครับ แข้งซ้ายของจอมโหดนำไปก่อนเป็นใบเบิกทาง ดามอนเดกเกอร์บอกเตะแบบนี้ขอกันกินมากกว่านี้ไม่เป็นไรเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ตื่นตัวเปลี่ยนการแล้วครับเปลี่ยนมาเป็นมวยซ้าย
นี่ดูความเก๋าของดามอนเดกเกอร์ครับ การได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแข้งขวาดีมากนะครับ
จอมโหดเป็นฝ่ายเดินเข้าไปอีกมาไม่กลัวนะครับจอมโหด รู้ว่ารามอนหนักๆก็ไม่กลัวนะครับนักมวยเตะขวาเข้าลำตัวทีคุณสมมาตร
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับสนั่นหวั่นไหวแล้วครับ ออกแต่ละลูกแต่ละเม็ดนี่มันเนื้อเนื้อจริงๆครับ
ดามอนก็ไม่ย่อครับ หัดมวยไทยมา12 ปีแล้ว บอกว่าหัดมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่ใช่หัดมาปี2 ปี แต่ว่ามาต่อยเอาประมาณ5 ปีหลังนี่
มาตอนนี้จอมโหดระมัดระวังนะครับต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะว่ารู้ว่ารามอนเดกเกอร์ในทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคุณสมมาตร
ครับ
ซ้ายนับขวาน็อกนะครับ
นี่ดูแข้งซ้ายของรามอนเดกเกอร์
ถึงแม้จะเป็นมวยต่างชาตินะแม้แต่พิษร้ายนี่รอบตัวครับรามอนเดกเกอร์นี่
นะครับไม่ใช่มีแต่หมัดนะครับท่านผู้ชมสังเกตให้ดีโอ้โดนเตะขวาต่อยขวาพระรามเดินดงเข้าไป
ตอนนี้มาจะดูยกที่2นะครับนักมวยจากฮอลแลนด์คือรามอนเดกเกอร์นะครับกังหันนรกจากฮอลแลนด์วันนี้อยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เห็นทางซ้ายมือคือจอมโหดวันนี้ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ครับ
เพราะว่ารามอนเดกเกอร์นี่คุณชาญชัยทั้งซ้ายทั้งขวานี่มีโอกาสที่จะต่อยนับน็อกได้ตลอดนะครับ
เรียกว่าสายถลาฝาหล่นแล้วครับขนาดเชอรี่ว่าทนทนนี่ยังหลับมาแล้ว
แล้วก็ซูเปอร์เล็กเคยชกที่ลุมพินีโดนเตะก้านคอมาแล้วทีหนึ่งเหมือนกัน
คือนักมวย
ฉะนั้นมาดูยกที่2นะครับ
ครับชมกันต่อยกที่2ครับ จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ ฝ่ายแดงดามอนเดกเกอร์ฝ่ายน้ำเงิน
จอมโหดเป็นฝ่ายเดินบี้อีก ไม่กลัวนะครับแต่ว่าต้องใส่หมวกกันน็อกคอยเดินบี้เดินเตะขวาเข้าทีนึง รามอนต้องเปลี่ยนการนะครับแหมหมัดยังเจาะไม่ได้เพราะของเรานี่ไม่ยอมเปิดหน้านะครับคุณสมมาตรครับ
ครับจอมโหดนั้นรัดกุมครับ มาแข้งซ้ายไล่เข้าไป ดามอน สะดุ้งไปเหมือนกันครับพยายามตัดล่างครับมาจอมโหดผวาโดนเตะพับนอกโต้คืนเหมือนกันน้ำยอกน้ำบ่งอย่างนี้
ครับดูเกมของรามอนเดกเกอร์แล้วนี่ชกยากครับออกซ้ายออกขวาทำความรำคาญให้กับนักมวยไทยของเราเหมือนกัน แทงซ้ายลูกนี้เข้าไป ครับแกออกได้ มาจับลูกนี้ไถแล้วก็เทลงไปครับรามอนเดกเกอร์
ครับโดนเข่าตามอัดเข้าไปอีกทีนึงรามอนเดกเกอร์ คิดหนักครับรามอนตอนนี้ ยังไม่ทราบว่าจะใช้หมัดดีหรือจะใช้ขาเตะขาพับในจอมโหดเตะขวาอัดเข้าไปเลย โอ้
ของเราไม่กลัวเลยนะครับของเราเป็นฝ่ายเดินบี้อีกรามอนต้องถอยนะครับขวายังออกไม่ได้ซ้ายก็ออกไม่ได้นะครับจอมโหดติดเข้าไปอีกเดินบี้อีกตามเตะซ้ายเข้าลำตัวทีนึง
ฮะ ครับ จอมโหดนั้นแชมเปี้ยน2เส้นนะครับจากราชดำเนินและลุมพินีมานี่ครับโยนเข่าลอยหนุมาน เหินสมุทรเลย
โดยเฉพาะกรรมการของเรานี่นายสนามมวยครับจาก
นิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์ครับมิสเตอร์ซีฟู ถือว่าเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ครับวันนี้
ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะนึกว่ายูนบินเนอร์นะ มิสเตอร์ซีฟู โดนเข้าไปรามอนโดนแข้งของจอมโหด
มาจอมโหดวันนี้เรียกว่ารัดกุมเหลือเกินนะครับไม่เปิดหน้าเปิดตาพยายามเบียดบี้เข้าไปอีกรามอนยังออกหมัดไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
เรียกว่าถอดหมวกเมื่อไหร่มีสิทธิ์หลับได้เมื่อนั้นครับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์แข้งซ้ายเต็มลำตัวลูกนี้
แข้งซ้าย จอมโหดกระแทกด้วยเข่าขวาและตามด้วยแข้งซ้ายติดเข้าไป
ของเราไม่ยอมให้กินเปล่านะครับโดนไปทีโต้ไปสองโดนไปทีโต้ไปสองนะครับพยายามติดไปเรื่อยเบิร์ดเดินรามอนเตะขวามาทีนึง
รามอน ครับ จอมโหดก็เตะซ้ายคืนไป เตะขวาอัดเข้าไปรามอนก็ยกบังไว้รามอนโดนแข้งซ้ายไปอีก รามอนขยับหมัดแล้วฮุกเข้ามาแล้วลูกหากินครับฮุกซ้ายต่อยขวาจอมโหดเตะอัดเข้าไปรามอนต่อย รามอนแทงด้วยเข่าซ้ายรามอน
นี่ครับหมัดอันตรายของดามอนเดกเกอร์ครับ ไอ้กังหันนรก เรียกว่า ถ้า หมวกถอดเมื่อไหร่แล้วก็มีสิทธิ์หลับครับจอมโหดนี่ต้องระวังให้ดีฟันศอกขวาเข้าไปแทงขวาเข้านำไปด้วย
รามอนบ่นในใจนะครับแม่มาเจอหินเหมือนกันนะครับตัวเองนี่กังหันนรกจากฮอลแลนด์แล้วมาเจอหินจอมโหดจอมโหดเดินไปอีกมาไม่เปิดหน้าเลยนะครับรามอนเคลียร์มาบดเตะท้ายเข้าลำตัว จอมโหดตามเตะขวาอีกทีหนึ่งคุณสมมาตร
ครับจอมโหดแถมมาตลอดครับโดนหนึ่งเอาไปสอง
มาถึง
รามอนคิดหนัก
แม้จะเป็นมวยใหญ่แม้แต่เกมการชกนี่ทันกันดีเหลือเกินครับ
มา ดูพระ
นี่เป็นภาพช้านะครับในประทัด ให้ท่านชมแดกเกอร์ต่อยขวาลูกนี้กะเช็คบินเหมือนกันแต่ว่ามาโดนเข่าขวาของจอมโหดเข้าไปนี่เต็มพุงกะทิเลย
มาวันนี้คุณชาญชัยนะครับ ทางโปรโมเตอร์วันนี้ นอกจากโปรโมเตอร์ยอดนิยมแล้วก็โปรโมเตอร์มหาชนแล้วนะครับยังเป็นโปรโมเตอร์จักรวาลด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับเป็นผู้โปรโมทรายการนี้จัดรายการนี้นะครับ
ยกที่3ครับท่านผู้ชม เรามาดูซิว่า ไอ้กังหันนรกจากฮอลแลนด์จะแก้เกมยังไงครับวันนี้จอมโหดของเรามาดีมากครับรัดกุมและก็แน่นทั้งแข้งทั้งเข่า รามอนเดกเกอร์คิดหนักครับตอนนี้พยายามต่อยหมัดครับ จอมโหดบอกต่อยเข้ามาผมจะเอาแข้งให้กินเอาแล้วครับสนุกแล้วครับจอมโหดบอกไม่กลัวซะแล้วหมัดเป็นหมัด
วันนี้ของเราเป็นฝ่ายเดินนะครับเดินบี้อีก
เมื่อ ครับ
ต้องเดินครับขึ้นชื่อว่าจอมโหดแล้วมาถอยไม่ได้ต้องโหดให้สมชื่อ
และเป็นแชมป์ทั้งสองเวทีด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหศอกไปที่โดนเข่าของจอมโหดเน้นมาเน้นมาตีเข่าซ้ายเข้าลำตัวเน้นอีกจะตีเข่าซ้ายอีกทีนึงเข่าขวาอีกทีนึง
เอาแล้ว
รามอนเดินไปสองเข่านะครับคุณชาญชัย
มา รับไปเนื้อเนื้อกับสองเข่าเต็มลำตัว แล้วก็ถีบสกัดไม่ให้ทางด้านจอมโหดเข้า จอมโหดของเราก็ต้องติดเข้าตลอดครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเกมการชกนี่ชกแบบถูกเกม
โอ้โหตัดพับในลูกนี้ สวยมากครับ จอมโหดโดนหน้าขาครับสองลูกนี้
ครับคุณสมมาตรครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแหมวันนี้การเตรียมตัวของจอมโหดนะฮะเกียรติอดิศักดิ์เป็นแชมป์ทั้งของลุมพินีและก็ของราชดำเนินวันนี้เตรียมตัวมาดีนะฮะการ์ดไม่ตกนะ
มา วันนี้ใส่หมวกกันน็อกนะครับคุณทรงชัยครับแล้วก็ไม่ถอยให้กับนักมวยฮอลแลนด์ด้วยนะครับเป็นฝ่ายเดินบี้
สองครั้งสุดท้ายของรามอนเดเกอร์ก็ชนะนักมวยไทยเราคือชนะโคบานลูกเจ้าแม่สายทองแล้วก็ชนะจอมบึง
ครับ โอ้โห
นะฮะ ก็
ชนะโคบานด้วยนะครับ
ชนะโคบานนะที่ฝรั่งเศสชนะจอมบึงที่ออสเตรเลียนะ
รายนี้ปกตินี่กว่าจะมาชกนี่ยากเหมือนกันนะครับคุณทรงชัยครับ
ครับ ก็ไม่มีคิวว่างนะฮะวันนี้ผมคิดว่าลำบากเหมือนกันฮะเพราะจอมโหดดีเหลือเกินนะวันนี้ดูการ์ดดูอะไรแล้วเนี่ยรู้สึกว่า แข็งแรงด้วยอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อก็คงจะ เกรงกลัวพอสมควรเนี่ย
เรียกว่าเขาติวเข้มมาเลยนะครับคุณทรงชัย
มาแต่วันนี้ วันนี้มาตึกเลยนะเนี่ย
วันนี้มองดูแลทางรามอนเดกเกอร์นี่มีความกดดันแล้วนะครับคุณทรงชัยวันนี้
ครับ ครับเนี่ยอย่างนี้มา เต็มๆเลยนะจอมโหดวันนี้รู้ตัวมาพอสมควรทีเดียว คุณสมมาตรฮะดูการต่อยของจอมโหดเป็นไงฮะแชมเปี้ยน2เวที
ครับ เราได้ดูของดีของจริงครับวันนี้ดูซิว่าแดกเกอร์ซึ่งไปดังอยู่แถวยุโรปและแถวอเมริกานั้นวันนี้มาเจอกับศึกหน้าป่าสุดยอดโอ้โห หนุมานข้ามสมุทรครับมาโยนเข้าไปสวย แม่นี่ฤาษีบทยาตามด้วยศอก
แม่นี่แหละ วันนี้เก่งยังไงก็ต้องทิ้งลายไว้ที่ประเทศไทยเลยฮะรามอนเดกเกอร์สุด
ครับ
วันนี้ดูแล้วจอมโหดนี่ไม่มีถอยเลยนะครับคุณ
ยอดมวย
ครับ
ทรงชัย
โอ้
แม่
โหยันเข้าไป
มาดีด้วยวันนี้สมศักดิ์ศรีจริงๆในขนมต้มนะฮะ
วันนี้ชกเพื่อมิตรภาพนะครับ
ครับ มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับท่านผู้ชมที่เคารพฮะนี่เป็นเพียงคู่ที่หนึ่งเดี๋ยวต้องจับตาดูคู่ต่อๆไปด้วยนะครับ
วัน นี้ทีมฟุตบอลนะครับคามารูนนะครับมาด้วยเหมือนกันแต่ว่ามาชกมวยนะครับ
เดี๋ยวดูคู่ที่สองครับ เรามาดูบนเวทีมหาจอมโหด
มาหมดยก
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าๆนะครับในยกที่ผ่านมาวันนี้เท่าที่มองเรื่องความกดดันโอ้โหหนุมานเหินเวหาของจอมโหดนะครับ วันนี้แม่ไม้มวยไทยในทุกรูปแบบนะครับ นี่อีกตอนนะครับอีกตอนหนึ่งขยับขยับขยับโยนเข่าเข้าไปนะครับลูกนี้หนุมานเหินเวหาเหินเลยทีเดียวนะครับ มาวันนี้แฟนๆคุณทรงชัยครับวันนี้แฟนหมัดมวยแล้วก็มาที่ลานพระรูปเป็นไงบ้างครับ
คลื่นมหาชนฮะเป็นเรือนแสนนะครับ
โอ้โห
แล้ววันนี้จะมีทีวีสำหรับผู้ที่ชกยังไงบ้างครับที่จะมี
วันนี้มีผู้มีจิตศรัทธานะฮะและศรัทธาในเรื่องของศิลปะมวยไทย
ครับ
ฮะ
คุณกรมบางกรวยนะฮะจะมอบทีวีสำหรับนักมวยดูเดือดใช่ไหมคุณสมมาตร
ครับ
ครับ
ถึง2เครื่องด้วยกัน
ฮะ
อย่างนี้เราจะแบบว่าลักษณะว่าจะให้นักมวยไทยร่วมมวยต่างชาติด้วยหรือเปล่าฮะอย่างนี้
ก็ด้วยกันทั้งคู่ถ้าคู่ไหนดูเดือดก็รับไปทั้งฝ่ายแพ้และชนะนะฮะครับพอถึงคู่ยกที่4แล้วครับ
ครับ ครับคู่แรกของวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นคู่สุดยอดเลยก็ว่าได้ นะครับ ไอ้กังหันนรกดามอนแดกเกอร์นั้น ท่านผู้ชมคงรู้จักดีนะครับรายนี้ยังไม่ย่อครับอย่าประมาทนะครับ
คุณชาญชัยครับแม่วันนี้เปิดหัวกะทินี่เหมือนกับเอาของดีๆให้แฟนได้ชมกันเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าใจเจ้ารามอนเดกเกอร์นี่แฟนมวยชาวไทยนี่ก็หายอยากจะชมอยากจะดูกันมานานแล้วมวยรายนี้นี่แม้แต่วันนี้ผ่านไป3ยกนี่จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นี่สร้างความหนักใจให้กับ รามอนเดกเกอร์ครับ
โอ้โหวันนี้คุณสมมาตรครับมาแน่นมาเหนียวมาแข็งและเดินบี้ด้วยนะครับจอมโหดครับ
ครับวันนี้แกคงคิดว่าต้องต่อยนี่หน้าพระบรมรูปทรงมาครับต้องฟิตซ้อมให้ดีต้องแข็งแกร่ง
คุณสมมาตรฮะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วถ้าเกิดว่ากลับกันฮะสมมุติว่าจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์เนี่ยเราไปชกฮอลแลนด์หรือฝรั่งเศส
ฮะ
อะไรจะเกิดขึ้น
นี่ฮะ
นักมวยคู่เดียวกัน
ครับ
ขณะที่ของเขาจากฮอลแลนด์มาชกประเทศไทยถ้ากลับกันเราเดินทางไปชกฮอลแลนด์อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับ
ก็เหมือนกันนะ นี่อาการมีฮะส่วนสำคัญนะอย่างที่คุณทรงใจว่า ชกบ้านใครก็บ้านคนนั้นจะเป็นส่วนสำคัญมาก อย่างจอมโหดของเราวันนี้ฮะ
ผมว่าคุณสมมาตรครับ มันเป็นเรื่องของประเภทดินฟ้าอากาศเหมือนกันเพราะว่าอากาศบ้านเรานี่อบอ้าวนะครับทางอย่างยุโรปนี่อากาศหนาวนะครับ
ใช่ฮะ เขามาเจออย่างนี้เข้าก็สะบัดร้อนสะบัดหนาวแต่ว่า
อย่างยุโรปนี่2 องศานะครับ
ความแข็งแกร่งยังเห็นนะครับรามอนเดกเกอร์ยังเห็นว่าเขาแข็งแกร่งโดนขนาดนี้ยังเฉยๆครับรามอนเดกเกอร์
ครับ มาบ้านเรานี่เจอร้อนเข้าไปก็เลยรับอาวุธเลยครับรับอาวุธของจอมโหดไม่ว่าจะเป็นแข้งเป็นหมัดเป็นเข่าผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวเหมือนกัน
นี่
จอมโหดเดินบี้เข้าไปอีกมาจอมโหดนี่ไม่ประมาทนะครับพยายามเคลียร์ล่างไปอีกทีนึงรามอนวันนี้เท่าที่มองดูหน้าแล้วนี่มีโดนขวาของจอมโหดอีก
ครับรามอนก็พยายามจะคืนด้วยแข้งซ้ายนะครับหวังจะเรียกคืนเหมือนกันไม่ใช่ให้จอมโหดเตะได้ข้างเดียว
วันนี้ท่านประธานชมรมฮะบินบรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็จักรพันธ์
ครับ บุตรธิดา
บรรลือฤทธิ์นะฮะ
บรรลือฤทธิ์ฮะ
มาแล้วนะฮะ
ครับมาด้วยกันทั้งคู่เป็นประธานชมรมลานพระรูปนะฮะอันนี้ก็ต้องมอบคุณงามความดีถ้าเกิดขึ้นต้องมอบให้กับท่านประธานด้วยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านวัฒนาสวเหมก็ท่านสนอเทียนทองก็ใช้งบอย่างมหาศาลเลย
ครับ ครับ
นะในวันนี้กว่า3 ล้านบาทที่ลงทุนในครั้งนี้
คุณทรงชัยครับและมวยเนี่ยนะจะจัดทุกปีหรือเปล่าครับที่ลานพระรูปเนี่ยครับ
นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะฮะท่านประธานชมรมก็ขอมานะฮะท่านทางสนอเทียนทองพระท่านก็บอกไปยังท่านวัฒนานะครับหมดยก
นะครับอยากจะเรียนถามคุณทรงชัยสักนิดครับว่าไอการที่ติดต่อมวยต่างชาติมา 7-8 ชาติเนี่ยมันยากง่ายหรือว่าลำบากแค่ไหนครับ
เวลานี้ที่จริงแล้วเรามีสมาชิกกว่า50ประเทศนะครับ50กว่าประเทศในการที่มีองค์กรของมวยไทยโลกนี่
ครับ
ฉะนั้นเรายังจัดตั้งการที่จะมี องค์กรที่แท้จริงอยู่ในประเทศไทยยังไม่ชัดเจนเรารอโอกาสและอนาคตอีกนิดเดียวฮะใกล้ความเป็นจริงและมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
ครับมาสักครู่นี้โฉมหน้าของรามอนเดกเกอร์รามอนเดกเกอร์นั้นก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับอายุ 25 ปีในปัจจุบันนะครับ ชกมาทั้งหมด 120 ครั้ง ชนะถึง 95 ครั้งครับในแบบมวยไทยนะครับไม่ใช่ชกสากลนะขอเรียนให้ทราบ
คุณชาญชัยครับ
ชกมวยไทยล้วนๆ
วันนี้ทางรามอนเดกเกอร์นี่ยังออกหมัดไม่ได้นะครับคุณชาญชัย
ครับอยากจะออกเหมือนกันแต่ออกไม่ถูกครับเพราะว่าวันนี้จอมโหดของเราเตรียมการมาดีเหลือเกินครับ ตัดล่างไปก่อน พยายามเขี่ยล่างเขี่ยไปตามช่องครับช่องขา นี่เป็นยกสุดท้ายแล้ว
ยกสุดท้ายครับยกที่ 5 รามอนเดกเกอร์จะพลิกประวัติศาสตร์ได้หรือไม่
คุณสมมาตรครับเท่าที่ดูแล้วนี่ดูไม่จะขาขวา หน้าแข้งขวาของรามอนเดกเกอร์นี่แตกนะครับ
ครับ
แตกด้วยนะครับ
แตกเลือดไหลโกรกเลยนะครับโอ
เพราะว่า
้
ยกบังนะครับยกบังแข้งของจอมโหดนี่แตกเลยนะครับ
ฮะ จอมโหดยังเตะอัดเข้าไปเรื่อยครับ ถีบยันไว้ รามอนเดกเกอร์นี่กระดอนออกไปเลย
คุณสมบัติครับอย่างที่คุณทรงชัยเรียนให้ทราบนะครับว่าถ้าบอกกลับกันแล้วเนี่ยคือบ้านเราดีร้อนนะครับพอเข้ามาแล้วนี่ทางรามอนเดกเกอร์นี่ก็เหนื่อยไปครึ่งแล้วนะครับ
ครับ อันนี้อาจจะเป็นส่วนทำให้รามอนเดกเกอร์เหนื่อยได้ ฮะแต่ว่าวันนี้จอมโหดของเรามาดีมากครับ
คุณสมมาตรฮะสังเกตกรรมการข้างบนไหมฮะมิสเตอร์โรเบิร์ตซีฟูแม็กอินทอสนะฮะแมตอินเนตนะฮะจากนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นในสนามมวยเวทีลุมพินีซึ่งยกไปตั้งไว้ที่ประเทศนิวซีแลนด์มีการอยาก
จะเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่สำคัญนะ ฮะ
รักศิลปะมวยไทยของเรามากถึงกับขนาดว่าตั้งเวทีมวยเลยแล้วก็มีโรงฝึกสอนนักมวยไทยซึ่งเป็นโรงยิมที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ให้การต้อนรับกับคณะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดีนะนักการเมืองที่ไปเยือนนิวซีแลนด์เขาจะให้การบริการเป็นอย่างดีเหมือนคนไทยคนหนึ่งครับ
ครับ
คุณทรงชัยครับอย่างนี้ถ้าบอกว่าเราจะเสนอมวยหรือว่าเอามวยไปชกที่นิวซีแลนด์นี่
ครับ
เราจะเอามวยไทยไปชกชิงแชมเปี้ยนโลกชิงแชมเปี้ยนที่นั่นได้ไหมครับ
เวลานี้ขณะนี้เรากำลัง อนุรักษ์นะครับปีนี้เป็นรณรงค์วัฒนธรรมฉะนั้นคณะท่าน พลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านองคมนตรีท่านมีดำริมาเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมนะให้มีการรณรงค์แล้วก็ฝากความหวังอันนี้ไว้กับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศกว่าความหวังอันนี้ไว้กับวงการหมัดมวยว่าการไหว้ครูเป็นวัฒนธรรมซึ่งเราควรจะอนุรักษ์กันไว้นะฮะท่านปรารภมานะฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีเหลือเกินสำหรับวงการมวยนะฮะเรียกผมเข้าพบนะฮะและอันนี้ก็เลยขออนุญาตกราบเรียนไปเพื่อเราช่วยกันในส่วนหนึ่งของวงการหมัดมวยครับ
บนเวทีตอนนี้ รามอนเดกเกอร์โดนแข้งขวาแข้งซ้ายของจอมโหดเข้าไปอิ่มฮะอิ่มกับฮอลแลนด์แน่งวดนี้เพราะโดนหนักๆเข้าไปไหลขนาดเหลือเกิน จอมโหดนั้นเตะล่างเตะบนไม่ให้ล้มครับเตะแบบเตะต้นกล้วยเลยครบ5 ยกครับจอมโหดเข้าไปอุ้มเลย
ดูแล้วเขาจะช้ำพอสมควรนะครับหน้าแข้งทางด้านขวาแตกนะครับที่แตกนี่คุณทรงชัยนะครับเพราะว่าเขายกบังนะครับยกบังแข้งของจอมโหด
ใต้ตาซ้ายก็แตกนะฮะรู้สึกบวมก็บอบช้ำพอสมควรนะฮะก็โอเคฮะวันนี้นักมวยไทยเราทำหน้าที่ได้ดีนะฮะขณะนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์ประธานชมรมลานพระรูปและพระท่านพลอากาศเอกสมบุญระหงกำลังก้าวขึ้นบนเวทีนะฮะแล้วก็ กำลังจะมอบเข็มขัดเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักมวยไทยปัจจุบันนี้เป็นแชมเปี้ยน2เวทีคือไลท์เวทของเวทีราชดำเนินและก็จูเนียร์ เวนเตอร์เวทของเวทีลุมพินีนะฮะ
เป็นแชมป์2เวทีนะครับ
2 เวทีครับ ท่านร้อยตำรวจโทชวลินทร์รัฐศักดิ์สิริกำลังจะประกาศผลการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านครับ
แต่ดูแล้วรามอนเดกเกอร์เนี่ยเป็นมวย
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผลการแข่งขันของมวยคู่ที่หนึ่งระหว่างรามอนเรกเกอร์และจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ ได้ต่อสู้กันครบ5ยก กรรมการให้คะแนนณรงค์ตันบุญมี ให้แดงจอมโหด50คะแนน
50คะแนนนะครับ
ฝ่ายไทยครับ
ให้รามอนเดกเกอร์47คะแนน
47นะครับแพ้3แต้มนะครับท่านแรกแพ้3แต้มครับ
กรรมการสุชาติสิรินาม ให้จอมโหด50 คะแนน
50นะครับให้เต็มนะครับ50 คะแนน
ให้รามอนเรกเกอร์
รามอนเดกเกอร์นะครับ
47 คะแนน
47 นะครับก็แพ้3แต้ม2เสียงแล้วนะครับ
กรรมการวิโรจน์โมกขโนด ให้จอมโหด
โนรานอก
50คะแนน
50นะครับ
ให้ รามอนเรกเกอร์
รามอนครับ
47 คะแนน
47 นะครับเป็นดันว่าเอกฉันท์นะครับคุณสมมาตรครับ
แดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ
ครับชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์นะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านพลอากาศเอกสมบุญระหง
ตอน
ให้เกียรติเป็นผู้คาด
นี้ท่านพลอากาศเอกสมุทรหงษ์นะครับ
เข็มขัด แชมเปี้ยนโลกมวยไทยครับ
ท่านก็มีน้ำใจโดยเสมอมานะฮะไม่ว่าจะเป็นการจัดมวยการกุศลอะไรก็ตามทีท่านจะบริจาคแล้วก็มีให้การสนับ
ให้กับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์